สวัสดีครับ ข่าวกีฬาวันนี้เริ่มกันที่ทีมอุดรธานี เอฟ ซี เตรียมพร้อมในการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยโสธรยูไนเต็ดในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ ในการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง โซนภาคอีสานในนัดนี้ทีมอุดรธานี เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยโสธรยูไนเต็ด โดยอาจารย์พิทยาสันตวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนเปิดเผยว่าขณะนี้ผู้เล่นในทีมทุกคนก็ได้ทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและมีความพร้อมในการแข่งขันสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บมีทั้งมามาดีคาโคโรรวมทั้งธรรมวุฒิรุ่งเรืองธนาทิพย์แพงวงศ์แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมอภิชาติท่านหินและยอกอัตพลวงสุนทรที่ยังบาดเจ็บเพิ่มเติมครับ ในส่วนของทีมยโสธรนั้นทราบว่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมซึ่งอุดรธานีก็เตรียมแผนการเล่นไว้อย่างดีและคงต้องวัดกันในจังหวะสุดท้ายในการจบสกอร์ซึ่งอยากจะขอแรงใจแรงเชียร์จากแฟนบอลชาวอุดรธานีเพราะถ้าชนะในนัดนี้ครับก็จะได้ ยี่สิบสาม คะแนน โดยเกมคู่นี้ครับเริ่มการแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี ในส่วนของผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของอุดรธานี เอฟ ซี ในเกมนี้ครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูจะเป็นพานุพลชมพูทัศน์กองหลังก็จะมีสัจจาแสงสุวรรณรัชนนท์ผางแก้ววีรพงษ์วรรณสิริอุดมพรสมกอง ในแดนกลางก็มีเยมี่โยเซฟเทวาแสงนาโกพรอมกบ้าพุทธคุณนรินทร์ในส่วนกองหน้าก็จะเป็นนิยมคำชมพูลงล่าตะข่ายคู่กับจัสตินอูเช่ปรินครับ ในส่วนของยโสธรยูไนเต็ดครับทีมคู่แข่งที่จะมาเยือนอุดรธานี เอฟ ซี ในสัปดาห์นี้ก็มีฉายาว่าสิงห์บั้งไฟโก้เริ่มการแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคโซนภาคอีสานตั้งแต่ครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ลงสนามมา สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ มี สิบสอง คะแนนสำหรับผลงานที่พบกับทีมอุดรธานี เอฟ ซี ที่สนามสพลอุดรธานีในช่วง สาม ปีล่าสุดครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับเสมอกันไม่มีสกอร์ครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อุดรธานี เอฟ ซี ชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง และปีล่าสุด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับอุดรธานี เอฟ ซี พ่ายกับยโสธรผู้มาเยือน หนึ่ง ประตูต่อสอง ครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์อาจารย์พิทยาสันตวงศ์กันครับ
เออสำหรับความพร้อมของ ยู ดี เอฟ ซี สำหรับอาทิตย์นี้ก็ก็มีเพิ่ม นิดหน่อยในเรื่องของการบาดเจ็บเพิ่มตอนนี้อภิชาติแท่นหินก็มีเข่านิดๆนะครับก็เลยอาจจะต้องพักต้อง save นิดหนึ่งเนื่องจากว่า ไอ้คนอื่นๆก็คงจะเป็นรายเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเม็ดนะครับเม็ดเบอร์สามแล้วก็ เล็กธนาทิพย์ นะครับก็ยัง ยังเหมือนเดิมปกติก็จะมีมาเพิ่มคืออภิชาติแท่นหินคนหนึ่งนะครับ มียอกเบอร์สามสามนะครับที่ที่เจ็บขาหนีบประมาณสี่คนเพิ่มก็ เวลาเกมมันเป็นอย่างนี้นะครับพอมันบีบๆเข้ามันก็การบาดเจ็บ แต่ก็ยังยังเชื่อมั่นว่าโอเคผู้เล่นที่ทดแทนก็น่าจะโอเค จริงๆฟุตบอลนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามีความพร้อมที่ดี เตรียมตัวมาดีหรือว่ากำลังใจดีอะไรต่างๆดีนะครับ โอกาสฟุตบอลนะมันมันบอกไม่ได้มันเทียบเป็นบัญญัติอย่างไม่ได้ว่ามันจะต้องชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าเรามีความมั่นใจไหมเรามีความมั่นใจเสมอ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน สามสิบ คนเนี่ยสามารถทดแทนกันได้ดีนะครับก็มั่นใจนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากว่าโอเคผู้เล่นทุกคนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ บาดเจ็บ สามสิบ คนนี่ก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไรก็ยังมั่นใจเสมอครับ ปีนี้ถ้าจะสังเกตดูจริงๆแล้วก็แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจค่อนข้างเยอะแล้วก็แทบจะเต็มสนามตรงนั้นค่าผ่านประตูนี่ก็เฉียดเฉียดแสน นะครับและประเด็นนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ อุดรธานี เอฟ ซี ของเราที่ผิดพลาดในช่วงเริ่มต้น สองสาม แมตช์แล้วก็สามารถขยับเข้าสู่ top four เขาจะเรียกว่า top four ฟุตบอลส่วนใหญ่แล้วก็สามารถในสัปดาห์นี้ก็สามารถเข้ามาสู่อันดับที่สาม และในปัจจุบันนี้ที่ห่างช่วงแรกๆที่ห่างหลายๆแต้ม ตอนนี้ก็เหลือแค่สามแต้มนะซึ่ง แฟนบอลนะครับคนดูหมายเลขสิบสองของเรานี่แหละ เป็นตัวจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะสร้างกำลังใจเพราะนั้นก็ฝากแฟนบอล ที่ว่างจากภารกิจการงานนะครับแล้วก็ ที่ชอบชมกีฬาฟุตบอลนะครับมาให้กำลังใจพวกเราอุดรธานี เอฟ ซี ในวัน อาทิตย์นี้นะครับวันที่ห้านี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกา เจอกันครับวันอาทิตย์ครับขอบคุณครับ
และในวันอาทิตย์ที่ห้าพฤษภาคมนี้ครับสมาชิกโฮมเคเบิลทีวีสามารถชมการถ่ายทอดสดทางโฮมเคเบิลทีวีช่องสองหรือแฟนบอลสามารถไปให้กำลังใจถึงสนามครับที่สนามสพลอุดรธานีเริ่มการแข่งขันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในคู่อื่นครับมุกดาหารซิตี้พบกับอำนาจเจริญทาวน์ สกลนครเมืองไทย เอฟ ซี พบกาฬสินธุ์ เอฟ ซี ศรีสะเกษยูไนเต็ดพบสุรินทร์ เอฟ ซี เลยซิตี้พบกับมาแชร์ชัยภูมิ เอฟ ซี ร้อยเอ็ดยูไนเต็ดพบนครพนม เอฟ ซี มหาสารคามยูไนเต็ดพบหนองคาย เอฟ ซี และอุบล ยู เอ็ม ที พบหนองบัวลำพู เอฟ ซี ครับ